ฟังก์ชันที่ถูกตัดออกไปในรถ V-Class Business หรือรถท่านผู้ชมที่ใช้ Mercedes-Benz อยู่ หมายความว่าเขาจะรักษาระยะห่างของรถคันหน้านั่นเอง ตอนที่เราใช้ตัว Speed Limit Distronic Plus นะครับ จะมีตัวระบบเซ็นเซอร์นะครับตรวจจับรถคันหน้าเนี่ยอยู่ตรงกระจังหน้า เขาก็ขับของเขาเองเลย ตรวจพบเจอคันหน้านะครับ รักษาระยะในการขับลองฟังดูครับว่าถูกตัดฟังก์ชันนี้ออกไปหรือเปล่า ตอนที่ซื้อรถมา ที่ผมพูดอยู่ก็คือฟังก์ชัน distronic Plus ฟังก์ชันนี้มีไว้ทำอะไร เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดฟังก์ชันนี้ขึ้นมา คันนี้เนี่ยติดตั้งเรียบร้อยแล้ว มาที่หน้าจอนะครับ ผมไปที่ตัว setting นะครับ แล้วก็มาที่ assistant นะครับ แล้วก็มาที่ brake assist นะครับเนี่ยครับ สามารถกดปิดเปิดได้ หมายความว่าเขาจะรักษาระยะห่างของรถคันหน้านั่นเอง ตอนที่เราใช้ตัว Speed Limit นะครับ ก็พูดง่ายๆว่ากึ่งออโต้ ออโต้ในการขับ เห็นไหมครับว่าจะมีระยะของรถอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองขับดูนะครับไปผมเข้าเกียร์ D เดินหน้าไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะปรับ cruise control นะครับ ตัว speed limit เนี่ย แล้วแต่ความถนัดนะครับ ใครจะเรียกอะไร <laughs> มันก็เรียกหลายอย่างนะครับ ตัว Mercedes-Benz ก็จะเป็น Speed Limit นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ผมออกขวาเข้าสู่เส้นตัดใหม่ ผมใช้ Speed Limit ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนเนี้ยรถเขาขับเอง คันเร่งเนี่ยผมไม่ได้แตะนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้แตะคันเร่งนะฮะ ในภาพกราฟิกตรงหน้าจอจะไม่ขึ้นรถเพราะว่าข้างหน้าไม่มีรถจริงๆนะครับเราไปดูกันพอมันมีรถนะครับเขาจะรักษาระยะห่างกับคันหน้าแล้วก็รักษาระยะเบรกคือมันกึ่งออโต้กึ่งขับให้เราออโต้นะครับ คุณดูนะครับ เนี่ยเขาก็จะหารถคันหน้านะครับ แต่ถ้าเราแตะเบรกนะครับ มันก็จะหยุดเนี่ยครับ ถ้าเราแตะเบรกปุ๊บมันจะขึ้น off เลยก็คือว่าตัดการทำงานเลย ถ้าเราแตะเบรกนะครับ เห็นรถคันหน้าแล้วนะครับ เขาก็จะขับรักษาระยะนะนี่ครับ เดี๋ยวเราไปถนนที่มีรถเยอะหน่อยนะครับ เท่ากับการขับขี่ตอนนี้นะครับ เราจับแค่พวงมาลัยเอง แทบจะกึ่งออโต้การขับแล้วนะเขาเนี่ยครับเขาเบรกให้แล้วครับ เนี่ยเบรกให้แล้วครับ เบรกให้แล้วครับนี่ครับ ค่อยๆชะลอ แล้วก็ตามคันหน้าไปเนี่ยอันนี้เบรกเองนะครับ นี่เขารักษาระยะคันหน้านะครับพอเขาจับเห็นรถคันหน้าเนี่ยครับ พอใกล้ปุ๊บเขาเบรกเลย เบรกเองเลย นี่ครับ ดูนะฮะรถติดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเขาจะเบรกไหมดูนะฮะเนี่ยครับเขารักษาระยะคันหน้าอยู่นี่ครับคันหน้าเบรกแล้วครับ ดูนะฮะได้เสียงเบรกแล้วครับเขาแตะเบรกแล้วคันหน้าออกนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ ตรวจพบเจอคันหน้านะครับ รักษาระยะในการขับ ผมออกขวานะครับ เนี่ยฮะตอนนี้เราแค่จับพวงมาลัยอย่างเดียว นะครับ Distronic Plus นะครับจะมีตัวระบบเซ็นเซอร์นะครับตรวจจับรถคันหน้าเนี่ยอยู่ตรงกระจังหน้าเขาก็ขับของเขาเองเลย ถือว่าฟังก์ชันนี้นะครับ เพิ่มเข้ามาทำงานได้ สมบูรณ์มากๆนะครับแต่จังหวะไหนสมมติเรายูเทิร์นเนี่ยเราเบรกปุ๊บเนี่ยเขาตัดการทำงานออกเลยเห็นไหมครับว่าเป็น off นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปใช้งานใหม่เราก็ค่อยเปิด Cruise Control ใหม่ นะ นี่ฮะ ถือว่าระบบ Distronic Plus เนี่ย สำหรับรถท่านใดนะครับไม่มีฟังก์ชันนี้แล้วอยากจะเพิ่ม ฟังก์ชันตัวนี้เข้าไปเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่แนะนำเลยนะครับว่ามาติดเพิ่มได้แล้ว Mercedes-Benz ยังมีฟังก์ชันแบบอะไรอีกที่น่าใช้นะครับติดตามใน EP ต่อไปเลยนะครับใน EP ต่อไปนะครับจะเป็น Keep Lane นะครับเวลารถออกนอกเลนหลับในหรือขับอยู่ เผลอนะครับหรือพวงมาลัยออกไปเองหรือขับออกไปเองนะครับก็สามารถที่จะเพิ่มตัวนี้เข้าไปได้มารับชมใน EP หน้านะครับ EP ต่อไปกันนะครับว่าตัว Keep Lane มีประโยชน์ยังไงและใช้งานอย่างไรครับไปชมกันนะครับ